เจเฟมาแล้วเราเดี๋ยวเจ๊ทำเนี่ย เฟ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนผสมปุ๋ยอยู่นะคะผสมดิน อ่ากวนกวนกวน
อ๋อให้กวนครูได้ไหม
ตอนนี้เรากำลังผสม น้ำแล้วก็ดินนะคะ ใช่ไหม นะคะ ต้นไม้จะได้ชุ่มฉ่ำพี่เศร้าช่วยหน่อยดิ เฮ้ย คุณนายเขากลัวมือเปื้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไปในกระถาง ไอรีนใส่นะคะ พี่โซ่ช่วยหมาม่าหน่อย
กลัวก่อน
ใส่ไม่ต้องแน่นมาก เยอะไป พอแล้วพอแล้วไอรีน อุ้ยพี่โซ่เราปลูกต้นไม้นะเนี่ย
ปลุกให้พ่อหลวง
ใช่ นี่ไง
ปลุกให้ในหลวง
ใช่ ปลูกให้ในหลวง
แล้วเมื่อไหร่ในหลวงจะมาเอาอ่ะ
อืม
เมื่อไหร่ในหลวง
ในหลวง ในหลวงอยู่บนท้องฟ้าแล้ว ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว
ทำไมไปอยู่กับพระเจ้า
สวรรคตแล้ว
ทำไมอ่ะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่า เหนื่อยแล้ว ทำงานหนักแล้วมาเจ็ดสิบปี สวยไหมของคริสตัล
แต่เอาไปให้ พ่อหลวงอยู่บนสวรรค์
หนูอยากเอาไปเหรอคะ มาม่าไม่ไปด้วยนะ
อะไรอีกคะ
มีแค่นี้
ม
มี
ี
ก็
ปุ๋ยไส้เดือน
ค่ะปุ๋ยไส้เดือนปุ๋ยคอก แล้วก็แปะแกบเผาค่ะ
แกบเผา และก็ขี้มูร่าค่ะ หอมฉุย ดมสิคะ
ชึบ หน่วยลินคุณป้าบอกว่าในนี้มันมีขี้ด้วย
อืม
อร่อยเลย
ไม่
แล้วขอถาด
เอา
ถาดน้องอยู่นั่น
ไม่เอาอ่ะ
ต้องทำให้มันปุยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ อันนี้กดแน่นไป